สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง นี่ เมนูวันนี้คิดว่าไม่ถ่าย แต่ก็มาถ่ายให้ดูนิดนึง เนาะ เมนูวันนี้ ปลากระป๋อง เหลือจากที่ยายกินวันก่อนมันเหลืออยู่ เนาะช่วงนี้ไม่สบายกินอะไรไม่อร่อย เหลืออยู่ ขนมจีนก็เหลืออยู่จากกินส้มตำเหลืออยู่ มันก็ ติดน้ำส้มตำแล้วแหละ เออ ก็โอ้ทำยังไง ไม่ทิ้ง เออ ชีวิตต่างแดน ถ้าใช้ชีวิตแบบนี้ ที่เมืองไทยรวยเพื่อนๆ <laughs> ถ้าคนไทยใช้ชีวิตแบบตอนอยู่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 ต่างแดนนะเพื่อนๆ เพราะว่าข้าวของอะไรมันแพงมันหาซื้อยาก เออ เนาะ นี่ปลากระป๋องเหลือคิดทำไงขนมจีนเหลือคิดทำไงเมนูเหมือนเดิมตำส้มตำก็กินบ่อย ยายทำไงรู้ไหม เอาปลากระป๋องไปต้ม ทำเป็นคล้ายๆกับน้ำยาป่านะคะ ต้มใส่ตะไคร้ ใส่ กระชาย ใส่ พริก นี่ เนาะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าผงนัวหน่อย ก็เป็นน้ำยาป่า นี่เห็นไหม เออต้องรู้จักดัดแปลง ทีนี้มันก็จะ อร่อยเหมือนขนมจีน น้ำยาป่านะคะเพื่อนๆเห็นไหม ดัดแปลงเอาอยู่เมืองนอกนะ่ะไม่รู้ละคนอื่นแต่ส่วนมากยาย ไม่ค่อยทิ้ง สมัยก่อนยายยังเคยเล่าให้ฟัง ถ้าใครจำได้ตำส้มตำน้ำส้มตำเหลือ ยายยังแช่ตู้เย็นไว้กินวันหลังเลย เออ ไม่ใช่ว่าขี้เหนียวนะคะ ประหยัด ประหยัดเพราะอะไร เพราะว่ามันหาซื้อยาก ใครจะว่ายังไงก็ช่างเหอะ ถ้าไปอยู่เมืองนอกเมืองไทยนะรวยใช้ชีวิตแบบนี้ <laughs> อย่างกระชายเนี่ยอะอืมถ้ายายไม่ได้เอามาด้วยนี่ เมื่อไหร่ยายจะได้กินขนาด เอ่อตลาดขนาดตลาดฝรั่งยายยังไม่ค่อยได้ไปเลย ถ้าตลาดนี้โอ้โหฝันไปเหอะเพื่อนๆ มันอยู่ไกล เออ กระชายเนี่ย อันนี้แค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ เพราะว่ายายชอบดัดแปลงอาหารที่เหลือนิดๆหน่อยๆยายเก็บไว้ แล้วก็มาดัดแปลงทำเนาะเนี่ย ก็อร่อยได้ เห็นไหมล่ะ น้ำยาป่า นึกนึกเอาเดาเอาเอง <laughs> น้ำยาป่า มันก็คล้ายๆนั่นแหละ ต้มต้มเอ่อปลากระป๋อง ใส่กระชายใส่ตะไคร้ใบมะกรูดมันไม่มีอยู่ในตู้ข้างบนก็ขี้เกียจลงไปเอาข้างล่างอะกินเท่านี้แหละ ฮะกินแล้วแหละ เย็นหมดแล้วเนี่ย